สรุปข่าวกิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาดระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่ที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดซึ่งเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติมีความรู้ความสามารถเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายสรายุทธบุญมี สอง นายวุฒิพงษ์เขียวใจงาม สาม นายปันอุ่นฟ้า สี่ นายรบปรินดี และ ห้า ร้อยตำรวจเอกวุฒิวัฒน์พดุงครบุรีเพื่อให้เกิดการบริหารราชการของนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วเกิดประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดโดยให้ผู้ที่ได้รับตำแหน่งมีหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารราชการของนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดภายใต้การกำกับดูแลตามนโยบายที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดกำหนด นายสุวัฒน์สุรินตะและนางนงครานสุริเมืองรองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดนายฝนก้อนแก้วเลขานุการนายกเทศมนตรีและดรชัยณรงค์มเดชะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีพร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ร่วมประชุมหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมืองรองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดพร้อมทั้งนายโสพลหล่อเจริญทรัพย์และนายธนงศักดิ์แซ่อึ้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาดได้สำรวจพื้นที่เพื่อดำเนินการขุดลอกรางระบายน้ำบริเวณตลาดสดเทศบาลจนถึงหน้าบ้านพักในอำเภอแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชรนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดพร้อมทางคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาดได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานขุดลอกรางระบายน้ำบริเวณตลาดสดเทศบาลจนถึงหน้าบ้านพักในอำเภอแม่ระมาดหมู่ที่สี่ตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเพื่อกำจัดเศษขยะมูลฝอยดินโคลนและสิ่งปฏิกูลต่างๆที่อุดตันออกจากท่อระบายน้ำซึ่งเป็นการเปิดทางน้ำไหลและการระบายน้ำในพื้นที่ดังกล่าว นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนายธนงศักดิ์แซ่อึ้ง สมาชิกสภาเทศบาล ได้นำเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลแม่ระมาด เข้าดำเนินการตัดต้นไม้ที่ยืนต้นตาย บริเวณฌาปนสถานวัดดอนแก้วหมู่ที่ หก ตำบลแม่ระมาด เพื่อป้องกันการโค่นล้ม ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายกับผู้สัญจรไปมาในเส้นทางดังกล่าวนายสุวัฒน์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้พบปะพูดคุยกับนักศึกษาใหม่ วิทยาลัยชุมชนตาก ห้องเรียนเทศบาลตำบลแม่ระมาด เนื่องในวันสอบสัมภาษณ์นักศึกษาและรับรายงานตัว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จากกองการศึกษา และอาจารย์จากวิทยาลัยชุมชนตาก ได้ร่วมสัมภาษณ์ พร้อมทั้งให้คำแนะนำแก่นักศึกษาใหม่ ที่เข้ารับการศึกษาวิทยาลัยชุมชนตาก ห้องเรียนเทศบาลตำบลแม่ระมาด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาดคณะครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ร่วมกับนักศึกษาตามโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ได้ดำเนินการทำความสะอาดอุปกรณ์ สื่อการเรียนรู้ ปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายอังกูลแก้วจันเพชรนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนางสาวยุรานีนามกร หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน ได้เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมอำเภอแม่ระมาดนายสุวัฒน์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางสาวอาริรัตน์กาญจนคงคา หัวหน้าสำนักปลัดรักษาราชการแทนปลัดเทศบาล และนายธนากรทวีคูณ นายช่างโยธาชำนาญงาน รักษาการผู้อำนวยการกองช่าง ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อน ไทยไปด้วยกันระดับจังหวัด จังหวัดตาก ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมอำเภอแม่ระมาดชั้นสองนายทวิชสุดช่วย สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของกองช่าง ซึ่งได้ดำเนินการซ่อมแซมผิวจราจรที่ชำรุด บริเวณชุมชนสันเก้ากอหมู่ที่ หก ตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตากนายธนงศักดิ์แซ่อึ้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของงานประชาสัมพันธ์ ซึ่งได้ดำเนินการซ่อมแซมระบบเสียงตามสาย ชุมชนบ้านห้องหมู่ที่ ห้า ตำบลแม่ระมาด นายสุวัฒน์สุรินตะ และนางนงครานสุริเมือง รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นายฝนก้อนแก้ว เลขานุการนายกเทศมนตรี นายบัญญพลสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล พร้อมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ดำเนินการประชุมกลุ่มเกษตรอินทรีย์ ชุมชนนกแลหมู่ที่สอง และชุมชนดอนมูลหมู่ที่สาม ตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้ นายธนวัฒน์กงภูธร นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ เข้าร่วมโครงการประชุมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัย หารือแนวทางการเฝ้าระวัง แจ้งเตือนภัย และปรับปรุงฐานข้อมูลเครื่องจักรกล ยานพาหนะ พร้อมแนะแนวทางการปฏิบัติในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ประธานในพิธีเปิดโดย นายจรัสพันธ์อรุณคง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตาก จัดประชุมโดย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากสาขาแม่สอด ณ ห้องประชุมอาคารศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ชั้น สาม อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เทศบาลตำบลแม่ระมาดได้ตั้งจุดตรวจคัดกรองสำหรับผู้เข้าออกตลาดสดเทศบาล โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีการใช้ตรวจหาอาการเบื้องต้นของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชน สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้ามายังตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก